ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องไปสู้ขู่สู่คนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยนะคะพี่น้องเด้อค่ะเมื่อนี้ เป็นมื้อสันวันดีอีกมื้อหนึ่งเนาะค่ะเดินทางมาบ้านเกิดเมืองนอนเนาะค่ะบ้านฟังไซแฮแพไซเบือค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็ได้มากราบพระอาจารย์อยู่วัดเนาะค่ะเพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้างเนาะค่ะพี่น้องเนาะอันนี้ห้องว่าจังไดก็คือสร้างอันทางหน้ามันนี่ เฮ็ดอยู่นี่อันมุ่งออกมาจังสีห้องว่างใดก็ มุกศาลาเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะซึ่งกะ ทางวัดก็ยังขาดจตุปัจจัยเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับ FC แฟนช่องเนาะค่ะอยากร่วมเฮ็ดบุญเนาะค่ะก็ติดต่อมาทางแอดพรได้หรือว่า มาวัดก็ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะอยู่บ้านต้อนเหนือตำบลนาหนังอำเภอโพนวิสัยจังหวัดหนองคายค่ะพี่น้องค่ะบ้านเกิดเมืองนอนเนาะค่ะ เพิ่นก็สิว่าเนาะค่ะไปสร้างไซกับป้ายแอดบัตรบ้านเจ้าของคือบ่มาจักเทื่อแน่เนาะค่ะพี่น้องค่ะบัดนี้ก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องป้องปายเบิ่งนำกันเนาะค่ะว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้างเนาะค่ะ ผู้ใดอยากร่วมเนาะค่ะเป็นปูนสอบหนึ่งอิฐก้อนหนึ่งก็ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อหรือว่าอยากร่วมเป็นเจ้าภาพสีก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะสำหรับ FC แฟนช่อง ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเพื่อไปถือหูถือตาเจ้าภาพใจดีเศรษฐีใจบุญเนาะค่ะเพิ่นได้มารวมเฮ็ดรวมสร้างเนาะค่ะพี่น้องเนาะยังขาดเจ้าภาพอีกหลายๆอย่างนะคะพี่น้องค่ะบ่ว่าสิเป็นทางด้านสีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มุกหน้านี่ก็ท่านได้ปัจจัยท่านได้พ่อเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะก็กราบเรียนเชิญเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแอดก็สิพาไปสัมภาษณ์พระอาจารย์พร้อมๆกันเนาะค่ะว่าเพิ่น มีของดีอหยังฝากตอนเฮาบ่เนาะค่ะพ่อเป็นตาได้มารวมเฮ็ดรวมสร้างนำกันบ่เนาะค่ะพี่น้องค่ะไปรับชมรับฟังนำกันเลยจ้า ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองปายสู้ขู่สู้คนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยค่ะพี่น้องค่ะกับมื้อนี้ก็มาเยี่ยมมายามพระอาจารย์เพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะอยู่ วัดบ้านเกิดเมืองนอนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อ้าวมาทักอยู่นี่กุมาร เอางวดนี้ให้ FC ได้สามโตปังๆเด้อพระครูเอ้ยพระอาจารย์เพิ่นมักเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สั่งลอตเตอรี่225แต่ว่าแอด Pora Pharui มัก22เพิ่นสั่ง227แอดได้มาแต่ปู่เออรือ225ค่ะพี่น้องค่ะ ได้ถวายหยังเพิ่นอยู่ว่าเนี่ยพระอาจารย์
บ่ละ
ว่า โอ้เอามาซื้อได้มาแต่ไสแน่ค่ะนี่มีตำนานตำราตำนานมาค่ะว่ามาแต่ไสแน่นี่
โอ้บ่มีตำนานดอกเพิ่นเอามาปล่อยมาโผดกันเลย
โอ้เพิ่นเอามาโพด
เพิ่นเอามาโผดไว้น้ำมันก็เลยเก็บเพิ่นเข้ามาเรื่องทีคือ
โอ้
เพื่อดูดี
เพื่อดูดี <laughs> ให้เลขถือกหลายเพิ่นจะเอามาโพดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ <laughs> เนาะโอ้ให้เลขละถือกหลายเพิ่นเอามาโพดเด้อเอางวดนี้ ให้ถือกเด้องวดนี้เด้อ
โอนพอ5,000เด้อ
ค่ะพระอาจารย์
อืม
กำลังปั่นปูพญานาคเก้าเศียร
ก็เสียนั่นน่ะ
งบอยู่ 9 เศียรเกือบ200,000ค่ะ
โอ้
ปั่นอยู่หน้าลานถ้ำเลย ถ้าว่างๆก็ค่อยมีเวลาผ่านไปทางนั้นก็ค่อยไปเบิ่งไป
บ่แม่นผ่านเพราะว่าเคยไปอยู่แถวนั้นอยู่
นั่นบ่ค่ะ
ต้องไปพักผ่อนตลอดเลย
ค่ะมีได้ศาลาสวดมนต์ไหว้พระมีครบเบิดเด้อเจ้าค่ะ
อืม โอ้เราทำอยู่กับ หลวงปู่ยังบ่
ฮะ
มันมีปู่ยังอยู่ไอ้
ของพ่อน่ะเสมีแต่เมสซี่เพราะว่าบ่ได้มนต์พระไปประจำเพราะว่ามันบ่แม่นวัด
อ๋อ อืมอืม
เพราะว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งเราบ่มีเวลาไปอุปถากอุปถัมภ์บ่ได้ไปประเคนให้เพิ่นมันสิยาก
แม่นเฮาเฮ็ดเป็นร้านทำซื่อ
บัดนี้แม่ ค่ะบัดนี้แมซี่เพิ่นเฮ็ดสรรเองได้เฮาหาข้าวสารอาหารแห้งไปเตรียมไว้ให้เลาแล้วก็จัดการเองเลยเฮาก็ไปหาเฮ็ดข้าวเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังจั่งซี้น่ะค่ะ
ทาน อืม อืม อืม
ก็เลย เอาแต่แม่ชีมันง่าย <laughs> ค่ะ
เอาแบบง่ายๆอย่างนี้
แนวใดมันสิยากย้านเฮาเป็นบาปมันหยังดอกแม่นบ่
แม่นอืม
คันเฮามนต์ไปอยู่แล้วดูแลบ่ดีเดี๋ยวเฮาสิ
มันสิเป็น
แม่นมันสิบ่ดีว่า
โทษแก่เฮามันบ่ดีแหละบ่ดีทั้ง
จ้ะ
หลายๆทางเลยแหละนะ
ค่ะ
เจริญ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 
ฝากเขาเจ้าซื้อลอตเตอรี่ตัวใดก็
227
227คัน227มาก็คือ225มาคัน227มา
ก็สิ
เดี๋ยวคัน225มาเขาสิมาขอกุมาร
อ๋อ
<laughs> น่าสิมาบูชากุมารไป เฝ้าลานถ้ำให้ได้คันถูกเลข3ตัวตรง เนาะ
225 227ดิ
แม่น
อืม
จัดไปเลยเนาะ
จัดไปเลย
เอา FC แฟนช่องซอยกันเด้อค่ะสีองค์ปู่ยังบ่แล้ว เนาะซอยกันเด้งบประมาณเกือบ200,000พุ่นเด้อค่ะขึ้นเจ็ดเบิดแล้วเหลือแต่ปั้นหางกับปั้นเศียรเพิ่น
อืมเสียงกับหาง
จ้าเศียรกับหางก็กำลัง
นั่นมันเป็นของพญานาคีเรียกทรัพย์ที่นี่เห็นไหม
โอ้พญานาคีเรียกทรัพย์
ใส่ละ
แม่นบ่ค่ะ
เออทำไว้ละเสร็จละ
เสร็จแล้วเรียบร้อยแม่นบ่ค่ะ
เรียบร้อยละลงอ่างน้ำพอดีแล้ว
แม่นบ่ค่ะ
อืม
พญานาคีเรียกทรัพย์
อืม
ที่มาของ
ที่มา
227
อืม
<laughs> อาจารย์บ่กล้าเว้า
ว่าแล้ว
พระเจ้าบ่ฮู้ว่าเป็นไผถ้าเห็นแต่ผ้าเหลืองแวบๆหน่อยๆนึงเด้นี่น่ะ
อืม อืม
บ่มีผู้ใดรู้จักดอกว่าเป็นผู้ใด
เอ้พระในตำบลเฮาสิรู้จักอยู่เด้
เขาเจ้าบ่รู้จักเขาเจ้าจำเสียงบ่ได้ไปแปลงไฟล์เสียงในจังหวะเขาเจ้าจำบ่ได้ดอก
เนาะ อืม
เว้าโลดบ่ต้องนั่นดอกบ่เห็นหน้า
บ่เป็นหยังดอก
เห็นแต่ผ้าเหลืองแวบๆซื่อๆดอก มีหยัง
โอ้
มีหยังมีพระเก่าๆมีหยังฝากบ่มีอันใดพระผงพระเพ็งมีหยังมีบ่
ก็
ได้แบบเอาแบบเก่าๆมีบ่
มันบ่ค่อยมีดอกของเก่าปัจจุบันนี่
มีแต่ของก๊อปมาแม่นบ่
มีแต่ของเขาก๊อปเขาแคปมาหั่นล่ะ ว่าคันผู้ใดอยากได้บูชา
อา
มีอยู่ สมเด็จเกศชัยโยกับ พระสองคอง
พระสองคองสมเด็จเจตชัยโย
สมเด็จ เกศชัยโยกับสมเด็จพระสองสมเด็จสองคองเขาเอง
จักปีแล้วเจ้าค่ะจักปีแล้ว
ออก โอ้เก่าแล้ว
เก่าแล้วบ่
ตั้งแต่สมัยสมเด็จพุทธาจารย์โต
โอ้แต่สมัยพุ้นโอ้แสดงว่ารุ่นเก่ากึกเลยตัวซั่น
สมรังสี รุ่นเก่ากึกเลย
อืม
อยากได้มาบูชาก็
อืม
มีผู้สนใจบูชาก็จะ
อืม
บูชาอยู่พ่อได้เฮ็ดได้สร้างศาสนาในวัดเฮา
ค่ะ
เพราะว่ามันขาดเขินหลายอย่างอยู่
ค่ะ
เช่นอุโบสถนี่แหละอยากได้อุโบสถนี่แหละหลาย
ทางหน้าเขาเจ้าฮ้องหยังมุกหน้ากำลังเฮ็ดอยู่นี่
กำลังมุกหน้าของศาลาการประเรียน
มุกหน้าของศาลาการประเรียนค่ะ
แม่น
ค่ะผู้ใดอั่น จตุปัจจัยพอไปเจ้าค่ะ
ยังบ่พอดอกเพราะว่ามันยังหลายอยู่ยังสียังเอวขันก็ยังไม่เสร็จเลยยังหลายแต่
เอวขัน
เอวขันนี่
สี ค่ะ
เอาสีช่องลายไม้สักช่องละ 6,500 แผงข้างนอกนะ
โอ้ โอ้ค่ะ
จองเข้ามาเลยช่องละ 6,500
อืมค่ะ
จองเลย
ทางนอกนะห้องอิหยังเกาะผู้ขาห้องบ่ถูก
ศาลาการประเรียนนะ
บ่ศาลาการประเรียนน่ะรู้อันที่ตกแต่งทางนอกอะที่ว่า6,000น่ะห้องว่าหยังเกาะ
6,500 สี
สีโอ
ทาสีศาลาการประเรียนช่องละ
้ อ๋อค่ะ
6,500 บาทเป็นสีไม้สัก
ค่ะ เป็นสีไม้สักเนาะค่ะเนาะ
เพราะว่าช่างสั่งจากอำเภอทุ่งฝนจบจากนาฏศิลป์กาฬสินธุ์มาเขาช่างคนนี้ช่างอ๋อยชื่อเขา
โอ้ช่างอ้อยเนาะเพิ่นสิมาทาให้เนาะช่องละ 6,000กว่าบาทเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
แมน 6,500 แมน
ค่ะ เอาค่ะผู้ใด FC แฟนช่องเนาะค่ะผู้ใดอยากร่วมเป็นเจ้าภาพสีค่ะศาลาการประเรียนเนาะค่ะ
1 2 3 4 1 1 2 3 4
คันมัน227มากับ225มาอย่าว่าแต่สีศาลาเนาะมันสามตัวเข่งๆอะสิได้หลายสิได้หลายอยู่ <laughs> ที่มาของหยังก็ยานาคีเรียกทรัพย์
พญานาคีเรียกทรัพย์ที่มา จากพญานาคีเรียกทรัพย์
อ๋อค่ะพญานาคีเรียกทรัพย์
อัญเชิญท่านมาจาก โพนพิสัยนะ
โอ้อัญเชิญมาแต่โพนพิสัย
เชิญมาตั้งแต่วันลอยกระทง
บ่โอ้ฮู้บ่บัดนี้ว่าเพิ่นมาอยู่แล้ว
ท่านก็มาอยู่แล้วเพราะว่าเสร็จแล้วไง
โอ้เพราะว่าได้โชคได้หมานเนาะ ได้พี่น้องครับพระอาจารย์เพิ่นบ่อยากเว้าหลายเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสิเดี๋ยวสิว่าหาว่าพระอวดอุตริอีกเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ที่แน่ๆผู้ใดอยากรวยฟาดโลดค่ะ227 <laughs> แนวหน้าแนวหลัง เอานะคะพี่น้องค่ะหาได้มาเป็นเจ้าภาพ สีเจ้าภาพ เฮ็ดศาลาการประเรียนนำกันนะมุกหน้าก็อิหยังก็ห้องขันขันอิหยังก็แอวขัน
เอวขันแล้วก็เอวขัน ทาแผงศาลาการประเรียน
ค่ะ
แผงละ 6,500 บาท
ค่ะ
แล้วก็เอวขันอีกชั้นหนึ่ง เม็ดละ 2,500
โอ้ค่ะมันเป็นสั้นๆจังซี่บ่ค่ะ
ถ้า
การตกแต่งเนาะ
ไม่ การตกแต่งของศาลาการประเรียน
ค่ะ
เอาทาสีก่อน
ค่ะ
ทาสีช่องละ 6,500 นี่แหละ
ค่ะ เนาะค่ะเอาสีก่อนนะพี่น้องเด้อ227เอาสีก่อนพี่น้อง <laughs> วันนี้ข้าน้อยก็สิรบกวนพระอาจารย์ซ้ำนี่ล่ะค่ะจังใดก็ ขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อให้มันมาอีหลีเด้อ22แต่ว่าคิดว่ามาแน่ๆมั่นใจคักนำอยู่เพราะมันมาตรงกันกับของแอด Pron Pharoi พอดี บ่รวยงวดนี้สิรวยงวดใดบ่ออกตัวนี้ออกตัวใหม่เนาะอาจารย์เนาะ
ก็เท่านั้น
<laughs> สาธุสาธุเจ้าค่ะ
พอมองไม่หา
สาธุ